ต่อเจ็ดนาฬิกาสองนาที ไปดูเรื่องใหญ่ของของโลกแล้วนะครับ เรื่องของอีโบลาเดี๋ยวเรากลับมาครับ
สนับสนุนโดย สีเบเยอร์คูล กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่ ทิฟฟี่แผงสีเขียว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรามารีนคอลลาเจนไตรเปปไทด์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม
บ้านรั่ว
ซื้อสี ช่างทา
แล้วบ้านก็รั่ว
ซื้อสี
หยุดปัญหาใช้
สีกันรั่วซึม ที โอ เอ Roof Seal
เนื้อสียืดหยุ่นห้าเท่า ปิดรอยแตกร้าว บอกใช้สีกันรั่วซึม ที โอ เอ สองศูนย์หนึ่ง Roof Seal
คิดใหญ่ใจต้องเย็น เมนทอสเย็นใจแน่จริง
ทรี Broadband ยังคงเพิ่ม speed อินเทอร์เน็ตมาอย่างต่อเนื่อง มีโครงข่ายที่มั่นคง และเสถียรภาพสูง ประกอบด้วยไฟเบอร์ออปติกจำนวนมากที่ครอบคลุมทั่วประเทศ และอุปกรณ์ต่างๆ ที่ล้ำยุค สามารถรองรับ Data ได้อย่างมหาศาล ทั้งในปัจจุบันและอนาคต เราเน้นการให้บริการที่ดีกับประชาชน สาม บี บี จึงมีลูกค้าเพิ่มขึ้นมากอย่างต่อเนื่อง และได้รับความเชื่อมั่นในการให้บริการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต
สำหรับพระเอกตัวน้อยของแม่ ทุกๆวันคือการผจญภัยเต็มไปด้วยภารกิจมากมายที่ต้องทำ เพราะฉะนั้นในตอนเช้า ฉันต้องเตรียมพร้อมให้เขาได้เริ่มวันใหม่ด้วยเนสเล่โกโก้ครันช์ที่ทำจาก whole grain ธัญพืชเต็มเมล็ด มีประโยชน์จากวิตามินแร่ธาตุและให้พลังงาน ให้เขาพร้อมทั้งในโรงเรียนและที่บ้าน อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ประโยชน์ดีๆสำหรับพระเอกตัวน้อย
Nestle. Good food, good life.
Honda Free มอบข้อเสนอที่คุณชอบ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง หรือผ่อนเริ่มต้น ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท พร้อมฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง เลือกข้อเสนอที่ลงตัวในแบบคุณ ที่โชว์รูม Honda วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ชีวิตเต็มไปด้วย วันเกิดสาวคนโน้น สาวคนนี้ วันเกิดเจ้านายพลาดไม่ได้นะเนี่ย เช็คอีเมล กด เอ ที เอ็ม ก็เต็มไปด้วยรหัส บัตรเครดิตถึง due date ต้องจ่ายทันที คนนี้ชอบทานข้าว อีกสาวชอบสปาเกตตี้ อย่าสับสนคนโน้นคนนี้ ขวดนี้สกอตรังนกแท้สูตรใหม่ ผสานคุณประโยชน์ของจมูกข้าวญี่ปุ่น และรังนกแท้สีเหลืองทอง สกอตรังนกแท้ผสมจมูกข้าวญี่ปุ่น
เหงือกมีปัญหาเหรอคะ
อืม
ใช้ยาสีฟันอะไรคะ
เกลือครับ
เกลือไม่พอค่ะ ต้องมีสมุนไพรด้วย
คอลเกตเกลือสมุนไพรใหม่ขอแนะนำคอลเกตเกลือ Whitening Lemon
แม้ใส่ชุดเดิม แค่ลูบก็ช่วยเปลี่ยนกลิ่นหอมได้ เพลิดเพลินกับสองกลิ่นหอมด้วยเทคโนโลยีเปลี่ยนกลิ่นหอมในดาวนี่ใหม่ สัมผัสอีกหนึ่งประสบการณ์ความหอมทุกครั้งที่ลูบ
ผมเต็มร้อยในทุกเรื่อง โดยเฉพาะการดูแลตัวเอง ปัญจภูตะ เครื่องดื่มน้ำสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์สามสิบเก้าชนิด ประโยชน์เต็มขวด ปัญจภูตะ ผมดื่มทุกวัน ปัญจภูตะ ดื่มทุกวันได้ประโยชน์ดีทุกวัน
Whitening ที่ใช้ลิต้าต้องมั่นใจ ว่าไม่ใช่แค่เคลือบ
นูโทรจีน่าไฟแฟนเนสนวัตกรรมเจลครีม เพิ่มปริมาณ Healthy White Booster มากขึ้น ตรงเข้าจัดการความหมองคล้ำ
ผิวลิต้าเปล่งประกาย ดูกระจ่างใสได้จริงๆ
นูโทรจีน่า
อย่าให้ความรักของเรานั้น
แบบนี้ต้องยาน้ำแก้ไอมาแว้งตราไอยราสิคะ ด้วยส่วนผสมจากสมุนไพรไทยทั้ง เจ็ด ชนิด ช่วยบรรเทาอาการไอ ขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ รับประทานครั้งละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะวันละ สามถึงสี่ ครั้งหรือจิบเมื่อมีอาการ
กาลาปากอส ผมว่าคุณคงเคยได้ยินชื่อนี้
ไปที่จุดตั้งต้นของแกนโลก
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา
ที่กาลาปากอส
แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover ห้าร้อย แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน
เฟอร์นิเจอร์และของแต่งบ้านระดมจากทั่วฟ้าเมืองไทยนำมาโชว์สุดยิ่งใหญ่ใน Thailand Best Shopping Fair อย่าพลาด เก้าถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
ชาขาวเพียวริคูรสใหม่คัดเฉพาะยอดตุ่มชา คุณภาพเน้น
ๆ รวมกับความหอม ของน้ำผึ้งนิวซีแลนด์และเลมอน ใหม่ชาขาวเพียวริคุฮันนี่เลมอน ผสมน้ำผึ้งนิวซีแลนด์หอมละมุนชุ่ม
จะดูแลเอง หรือให้คนอื่นดูแลก็มั่นใจ Waxy Wash and Wax แชมพูล้างรถผสม Premium Wax ล้างและเคลือบสีในขั้นตอนเดียว Waxy Wash and Wax by Waxy
ชีวิตบุ๋มเปลี่ยนไปตั้งแต่วันที่บุ๋มได้เป็นนางสาวไทย แล้วชีวิตบุ๋มก็ได้มาเจอกับไฟโตเอสซีเขาทำให้บุ๋มประทับใจอีกครั้ง ชอบมาก ตามบุ๋มมาสิคะ แล้วจะรู้ว่าทำไมบุ๋มถึงรักไฟโตเอสซี
ผมเดินทางรอบโลก เพื่อเติมเต็มชีวิตให้น่าอัศจรรย์ เห็นในสิ่งที่คนอื่นยังมองไม่เห็น และสิ่งที่ผมเห็นอยู่ตรงหน้า อนาคตสมบูรณ์แบบ ริมโค้งน้ำเจ้าพระยา อยู่ให้โลกอิจฉาคุณ สามสามสาม Riverside จาก Land and House
เพื่อนร่วมทางยิ่งมาก ความทรงจำยิ่งน่าตื่นเต้น ปรับเปลี่ยนเบาะได้ถึง เจ็ด ที่นั่ง Chevrolet Captiva ใหม่สร้างความทรงจำที่เหนือกว่า
Chevrolet, find new roads.
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง ที่นี้ไม่มีเงินทอง
กอดมากกี้แล้วรู้สึกยังไง
บอกความจริง
คุณรออีกไม่นานหรอกชัยยะคุณได้เซ็นใบหย่าแน่
ความรักของเราเนี่ยมันต้องแคร์คำวิจารณ์ของคนอื่นด้วยเหรอครับ
ต้องแคร์สิ โดยเฉพาะไอ้ป๊อป
โทษของเธอสถานเดียว คือไล่ออก
ดาวเคียงเดือน คืนนี้ ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ห้องน้ำเป็นที่อับชื้น อาจเป็นแหล่งสะสมแบคทีเรีย
บิเชลล็อกใช้เมื่อไหร่ก็สะอาด
เพราะเจิมเคลียร์พลัสช่วยยับยั้งแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ตอนไหนก็สะอาด
มั่นใจถ้าเป็นเชลล็อก
ยิ้มให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอ
เจ็ดนาฬิกาเก้านาทีเรื่องเล่าเช้านี้กลับมาว่ากันต่อนะครับท่านผู้ชมครับก็มาดูเรื่องอี